ท่านก็ได้อันนี้แกงเขียวหวาน
เขียวหวานมาแล้วเขียวหวานปลากายเนาะ
มาเมื่อ
เขียวหวานปลากายเผื่อพี่โดโดจะทาน อันนี้คือ
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ
น้ำยาป่า
สุพรรณ
Our hearts beat to the city streets.
น้ำยาป่า
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ จากชัยนาทเรามาถึงสุพรรณแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โด โดครับ
สวัสดีครับ
เที่ยวไปไม่กลับบ้านนะครับ
กลับบ้าน
เราก่อนเข้าตัวเมืองสุพรรณ
พรุ่ง นี้ไปทำไมใส่เสื้อ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน
เรากลับรถ
พรุ่งนี้ใส่เสื้อเหลือง
หมายเลข 3558
ไปทางโพธิ์พระยาครับ เราจะ มากินข้าวกลางวันที่นี่ฮะ
มาทั้งวัน
อิงน้ำท่าจีน
ถ้าเอ็น
ขนมจีนโพธิ์พระยา
ยาน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3558 อีก
เขาไม่ได้ชื่อนี้หรอกนะผมตั้งเขาเอง
2 กิโลเมตร
น้ำเราเคยมาพักแล้ว
ใช่ แต่ว่าเราจะไปร้าน
ว่า
ขนมจีนโพธิ์พระยา
ยา
โอพยา
นี่ครับ
ซึ่งเป็นร้านที่อยู่
ขนมปังกี่แผ่น
ริมแม่น้ำท่าจีน
ขนมปังกี่แผ่น
แล้วกินขนมปังกี่แผ่นเมื่อเช้า
แต่โดโดอิ่มแล้วไงโดโดกำลังพูดว่ากินขนมปังไปหลายแผ่นกินข้าวต้ม
นะ
แล้วก็เมื่อกี้ไปตลาด
ไม่ใช่
ที่วัดโฆสิตารามพี่โดก็ลูกชิ้นทั้งลูกชิ้นทั้ง
ลูกกูจีไปว่า
ลูกชิ้นทั้ง
ไปลูกกูจีร้านนคร
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน
นี่ถึงแล้วฮะ
หมูปิ้ง
บ้านขนมจีนริมน้ำ
มาไม่เอา
ร้านขนมจีนโพธิ์พระยา เลี้ยวเข้ามานิดเดียวก็
ตายเลยมา
สังเกตทางขวานะฮะเพื่อนๆ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
เอ็น
3558 มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
มีรถเข้าออกเยอะเลย
อีก 200 เมตร กลับรถ
นี่ถ้าเชื่อ Google Map เมื่อกี้นี้นี่พาไปไหนเนี่ย เราเข้ามาถูกทางแล้ว พี่กูเขาบอกให้กลับรถกดออกไป
นี่นะจ๊ะ
แสดงว่ามีขนมจีนโพธิ์พระยาหลายที่เนาะ
เอาได้
ดีที่เราเคยมาหนหนึ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้คิดถึงมาอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะที่เราผ่านที่เรามาเคยมาเนี่ย
ว่า
เดี๋ยวหาที่จอดดีๆก่อนถึงเวลาเที่ยง นิดๆพอดีฮะ คนก็เลยเยอะ นี่แต่เข้ามาเมื่อกี้เราเข้ามาทางนี้ก็ที่ จอดรถเยอะนะแต่ว่าคนเยอะ ต้นอะไรอะใบแปลกๆเป็นต้นไม้โบราณหรือเปล่า FC รู้จัก ช่วยบอกหน่อยนะฮะผมเห็นต้นไม้แปลกๆมีลูกแบบเนี้ย ตั้งคำถามไว้ เราเดินเข้าไป ขนมจีนโพธิ์พระยาริมน้ำท่าจีน ส่งครูตั๊กไปก่อนเพื่อไปหาที่นั่ง บรรยากาศครับ ครูตั๊กเนี่ยเก่งเรื่องเข้ามาแล้วหาที่นั่ง เดินมาครับ โต๊ะเขาก็เยอะนี่แม่น้ำท่าจีน เดินเข้ามาก็หอมกลิ่นขนมจีนเลย เขา ผมอยากกินขนมจีนน้ำพริกนะเอาให้หน่อย มา รู้สึกว่าเขามีการปรับปรุงนะเมื่อก่อนตรงเนี้ย ถ้าไปดูคลิปก่อนนะตรงเนี้ยเหมือนกับเป็นคล้ายๆแบบนู้นอะเป็นท่าน้ำนะ เป็น คือเรานั่งอยู่ตรงบรรยากาศคล้ายๆอย่างนู้นนะแต่นี่เหมือนกับเขาปรับปรุงทำใหม่ ให้มันดู กว้างแล้วก็ นั่งได้เยอะ มาดูเมนูเขาฮะ คุณตั๊กกำลังไปตรงนู้นก็ ดูเมนูบนข้างฝาเขาแล้วกันเนี่ย แบบนี้เลย นอกจากขนมจีนเขามี ปีกไก่ทอดเกลือด้วยนะมีทอดมัน ต้มยำเนื้อปลาช่อน แกงป่า มีกาแฟด้วย แล้วก็มีขนมหวานด้วย คุณตั๊กไปเดี๋ยว ค่อยเดินไปดู มุมตรงนู้น นี่ไงเขามีโพยให้ อ๋อโพยอันนี้เอาไว้ซื้อกลับบ้านเนาะ ให้สั่งซื้อกลับบ้านได้ แต่ถ้ากินคงต้องเดินไปตรงนู้นเดี๋ยวให้ครูตั๊กไปสืบแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังฮะ โพยก็อยู่กับน้ำปลาเลย ใช้น้ำปลาดีด้วยนะ มาแล้ว เดินไปสืบมาแล้ว เป็นไง
ใช่ไหมคะมีอะไรเหลือก็กลับบ้าน
ถ้าเหลือก็กลับบ้าน
อันนี้เขาให้มา
ในระบบการสั่งเขาทำยังไง
ต้องไปสั่งแบบ ในนี้
อ่า
ตาม
ตรงโน้นตรงโน้นคุณสั่งเรียบร้อยแล้ว
สั่งแล้ว
เดี๋ยวเขามาส่ง
สั่งเขามาส่งน้ำยากะทิน้ำยาป่าแล้วก็ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายแล้วก็น้ำพริก
อืม
แล้วด้วยจะสั่งไก่ทอดไหม
เอาไก่ทอดไก่ทอด เดินไปหยิบผักเหรอ ผัก
เบิ้งไว้เด้อ
เรือหางยาว เรือหางยาวเดี๋ยวนี้พัฒนานะเป็นทำจากอลูมิเนียม สมัยผมเด็กๆตามพ่อ ไปตามคลองแถวลำลูกกาแถวปทุมเนี่ย จะเป็นเรือไม้อยู่นะ แต่นี้เป็นเรือ เหล็กเรืออลูมิเนียม ไม่เป็นสนิม พอไปสั่งเขาตักใส่ถ้วยใส่ถ้วยมาให้
เดี๋ยวแม่จะไปตักผักนะเดี๋ยวยังไม่
แล้วผักก็เดี๋ยวค่อยไปตัก เดี๋ยว
ต้มยำปลาช่อนก็น่ากินอันนี้แกงเขียวหวาน
เขียวหวานมาแล้วเขียวหวานปลากายเนาะ
มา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 
เขียวหวานปลากายเผื่อพี่โดโดจะทาน อันนี้คือ
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ
น้ำยาป่า
สุพรรณ น้ำยาป่าสุพรรณ
ก็ อันนี้ขนมจีนน้ำพริก
น้ำพริก
เดี๋ยวแม่ไปเอาผัก
น้ำพริก วันนี้ผมกะจะมากินน้ำพริกนะ แล้วก็ไก่ทอดเด็กๆมาก็จะชอบตรงนี้
ไปชิงช้ากัน
ครูตั๊กไปตักผักมา มาแล้วพร้อมแล้ว เหลือแต่จานกับผักครับ
มาแล้ว
นี่ ขนมจีนก็มาแล้วอันนี้มาเป็นชุดเล็กสุดนะ ถ้าทานก็ต้องหยิบมาเป็นชุดๆมากน้อยเขาจะมีจานใหญ่จานเล็กนี่ ทานสองคนพี่โดคงไม่ได้ทานด้วย
แนะนำ
แต่ถ้าเกิดจะทานก็เตรียม โดจะกินไหมเขียวหวาน
นะ
กินไหม เกรงว่าพี่โดไม่ค่อยหิว น้ำดื่มโอเลี้ยงก็มี น้ำดื่ม เอาแก้วมา คุณตัก จานกับผักมาเรียบร้อย
เมนูต้มยำปลาช่อนน่ากินมากเลยเราสั่งกลับบ้านดีไหมไปกินมื้อเย็น
ได้
ไม่แพงด้วย
สั่งเดี๋ยวกลับบ้านค่อยเขียนในนี้กลับบ้านเมื่อกี้ป้าคนนั้นเขาเอาขนมจีนกลับไปก่อนนะเขาบอกเดี๋ยวค่อยเขียน
ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวให้
จัดจาน ทำไมเลือกโต๊ะได้ดีจังเลยอ่ะ
บรรยากาศดี
เอาผักมาไว้ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนสิ
มา
ผักน่ากินมากเนี่ยนี่พริกนะ
ไป
ทอด
เรา
เหมือดของน้ำพริก เขามี ที่จริงอยากกินยอดกฐิน
ไม่มี
ไม่มี แล้วก็เหมือดที่เป็น อะไรอ่ะ หัวปลี
ไม่มี
มีแค่นี้
ค่ะ
มอม
มาดูซิเขามีผักอะไรมั้ง
นี่ก็มีอันนี้ไงผักนี่ไงผักบุ้งลวกไง
ผักบุ้งลวกอ๋อผักลวกอยู่นี่
แล้วก็ผักกาดดองไง
โอเค พอแล้วล่ะกลัวกินเขาไม่หมดเดี๋ยวเขาจะปรับเอา
ไม่ปรับหรอกเขาบอกเอาไปกลับบ้าน
เห็น
โดโด้จับเดียวก่อนผมก็จับเดียวก่อนค่อยๆกินกินทีละน้อย
น้อย
แค่นี้กินเส้น ไม่ต้องอะไรไก่ทอด
พี่โดไก่ทอดเขียวหวาน
แล้วแกงอะไร
เขียวหวานไก่
เขียวหวานเขียวหวาน
เขียวหวานไก่ไม่มี มีแต่เขียวหวานลูกชิ้นปลากายลูก
ปลากาย ลูกชิ้นปลากายนะครับ
ไหนแม่ลองชิมดูซิอร่อยไหม
น้ำปลาก็อยู่นี่
อร่อยมากเลยลูกชิ้นปลากาย ลูกชิ้นปลากายก็อร่อย
แต่พี่โดทานเมื่อกี้แวะตลาด ทาน
ลูกชิ้นมา
ลูกชิ้น กับไส้กรอกอีสานไปเยอะเลยคนกินคนเดียวเลย
ทำใหม่ๆ ทำใหม่
โรยน้ำปลาได้ลองชิมซิรสชาติเป็นไง
ๆอร่อย รสชาติอร่อย
มันตุเม
ลงตัวลงตัวเลย หยอดน้ำปลานิดนึงอร่อยเลย
วัน นั่น
โอเลี้ยงบอกโอเลี้ยงอร่อย
ไม่เคยเรียน ลิปโป้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอแย่งพี่โรกินก่อนนะเขียวหวานอร่อยมากชิมแล้ว รู้สึกว่า
ดูหมีดู
รสชาติดีมากเลย เขียวหวาน
นะ
ไปกินน้ำยา
คือตักน้ำยาไป
40 บาทนะเนี่ย
ถ้วยละ40 บาท
แล้ว
นี่ถ้วยละ40หมดเลยเหรอ และไก่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
แกงเขียวหวานนี่เหรอ แกงเขียวหวาน50
เขียวหวาน50ไก่ละ
นี่ก็40แกงเขียวหวานป่า
ร้อนๆอ่ะ
อะไร
ข้นๆ
ไก่ 80
ใช่เหรอ
แล้วก็สไตล์ภาคกลาง ขอเอากระดาษมาทำนี้ วิธีกินของผม นี่ เพราะว่าเห็นน้ำปลาดีอ่ะ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะอร่อย
เพื่อนๆมาทานด้วยกันครับ นี
โพพยา
่
เน้นลดความอ้วนได้
เดี๋ยวสิใจเย็นๆทีละอย่าง กินเขียวหวานก่อน เอาทิชชู่ไปวางให้
แตงกวาก็มี รุ่งก็มี
อืมใส่แค่ไหน อืมใส่แค่ไหน
นี่ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ภาคกลางนะ
อืมใส่แค่ไหน
น้ำยาน้ำพริกอะไรของเขาเนี่ยเป็นสไตล์ภาคกลาง อร่อย เขาทำใหม่อะลูกค้าเยอะอะก็ทำออกมา หมดเขาก็ทำใหม่ทำใหม่ไปเรื่อยๆ
ว่า กดอีก ก็จะเจอ น้ำปลา
อร่อยรสชาติกำลังดี เข้มข้นด้วย ไม่เทพ่อด้วย
แล้วก็
เทพ่อด้วย อืม อืม
เปเป้
อืม กินหลายๆอย่าง กินเขียวหวานก่อน กินเขียวหวานไปครึ่งจับ อืม
คือย่าง
อืม
โอ้ฮะ ดีครับ
อืม
อืม
ต่อมา <coughs> จะมาชิมน้ำพริก น้ำพริกมา ตักรู้ใจ
ก็
ขอเติมขนมจีนอีกครึ่งจับ
แมวแมว
จานละ 20
แมวแมวแมว
มีจานเล็กจานใหญ่ใช่ไหม
จานเล็ก
ผม แปล
อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งลวก
อืม อืม โอ้ ขนมปังติดกัน
<laughs>
อืม
ลูกฉันกินขนมปังไปหลายแผ่นแล้ว
แผ่นน้ำ
จะได้อิ่ม
ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรไม่กินไม่กินก็ไม่
ไม่กินก็ไม่ได้ว่า นี่เขาหั่น อะไรผิวมะกรูดเหรอ
ไหม
หั่นผิวมะกรูด มาราดโชกๆเลย ราดโชกๆให้ครับ
ไม่ใช่
แต่ได้ไม่มียอดกฐิน อืม
แต่ถ้านั้น
อืม อืมน้ำพริกอร่อยมาก เข้มข้น ถั่วผมว่าเขา มี ละลายอยู่ในน้ำพริกเนี่ยเป็นแบบละเอียดนะ แล้วก็มี เป็นแบบไม่ละเอียด ลงมาด้วย
อืม
อืม
อืม อืม
โลกให้อิ่มลูกชิ้น
เมื่อกี้ไม่ผิวมะกรูดผิวมะนาว
นะ
สูตรเขาเป็นผิวมะนาวอ่ะ เคี้ยวโดนผิวมะนาวแล้วหอม ใส่ใบแมงลักไปด้วย
นะนะ เฮ้ย
ผิวมะนาวหอมมากเลย ซอยผิวมะนาวเล็กๆเป็นสูตรของคนสุพรรณเลย แต่ตอนแม่ผมทำแม่ผมก็คนดอนเจดีย์นะ เขาใส่มะกรูด เป็นครึ่งลูกลอยอยู่อะแต่ไม่ได้หั่นเป็นผิวนะ แต่ก็หอม หอมน้ำมะกรูดอยู่อ่ะ
อืม อืม
เอาไก่มา สูตรเขาทอดแบบเป็นตะเกียบนะ
ปลาสิ
เนี่ยปลาอร่อยมาก
เป็นไงคุณ
อืม
คุณกินผสมป่ะ ปลากับนั่นผสมกันเลยเหรอ เผ็ดไหม เข้มข้น
ปักปัก
ไก่ก็อร่อยอ่ะ ทอดกำลังดีเลยกรอบนอกนุ่มใน
กลับมา
หมักซอสฮะ
มา อืม อืมอืม
ต้มยำค่อยสั่งกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวไปถึงแล้วโดโด้หิว ต้มยำปลา
มันจะไปทอดแล้วไปกินไข่เจียวหมูนะ
เดี๋ยวเหมือน เดี๋ยวลม
สุดยอด กับบรรยากาศ ผมนั่งฝั่งนี้นะผมมองเห็นวิว
น้ำแดงน้ำป่า
น้ำแดงแล้วอะ วันนี้วันที่29วันนี้วันที่
28
28
น้ำป่าน้ำเหนือมา
น้ำเหนือเห็นว่าน้ำท่วมทางน่านน้ำลงมาถึงนี่แล้ว น้ำเหนือนี่แม่น้ำท่าจีน เขามีทอดมันปลากรายด้วยนะแต่ว่า เรากินมา2 วันแล้ว พี่โดโด้อิ่ม ก็เดี๋ยวค่อย สั่งต้มยำ
บ้าน
กับขนมจีนติดไปกลับบ้านแล้วก็จะไปฝาก ป้าเย็น
ป้าที่พักอยู่หน้าบ้าน
ป้าที่อยู่หน้าบ้านคนแก่ เดี๋ยวไปสั่งแล้วเดี๋ยวไปดูตรงจุด ที่เขา ไปดูเดินไปดูตรง จุดที่เขาตักผักตักอะไรครับพาเพื่อนๆไปดู ลูกค้าเริ่มซาแล้ว บ่ายโมงกว่าแล้ว แต่เราไปสั่งกลับบ้าน จดใส่โพยแล้วก็ส่งให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะได้ คิดตังค์รวมเลย อันนี้
กลับบ้าน
เอากลับบ้านโต๊ะ15แล้วก็จะได้รวมจ่ายตังค์
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะแล้วเดี๋ยวทายมันไม่สู้
ได้เดี๋ยวถามเลยดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้สมมติว่าเวลา FC ผมเขาตามมา
ค่ะ
จะ มาใช้บริการเนี่ยเริ่มต้นยังไงครับพอเดินเข้ามาปุ๊บ
พอเดินเข้ามาปุ๊บนะคะเดี๋ยวพนักงานต้อนรับก็เลือกโต๊ะนั่งแล้วเราก็จะมีเมนูแบบนี้นะคะก็มีน้ำยากะทิน้ำพริกสดนะคะแล้วก็เลือกเส้นได้ตามนู้น
อยู่ตรงนู้น
ค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะให้จานมาหยิบผักตรงนี้ตามชอบ
มากี่คนก็จะให้จานมา
มาโต๊ะหนึ่งก็ให้จานใบหนึ่งมาใส่ผักกันแต่ถ้าไม่พอก็เพิ่มได้
ใส่ผัก แต่หมายถึงว่าถ้ามา5 คนก็จะมีจานทานขนมจีนคนละใบ
ได้ได้ค่ะได้ได้จ้า
แล้วเดี๋ยวไปดูแกงตรงนู้นใช่ไหมฮะ
แกงตรงโน้นน้ำยามันมีอยู่ในเมนูเนี่ยเราก็ไปเลือกตรงโน้นได้ค่ะไปได้ค่ะค่ะ
ไป เดี๋ยวไปเดิน ดู
นี่ค่ะเอานี่เลยค่ะ
แล้วรู้สึกว่าเมื่อกี้กินไก่ทอดไปเนี่ยอร่อยมาก นี่
อันนี้เป็นน้ำพริกเนี่ยที่มันเป็นว่านๆนะคะ
เมื่อกี้ผมทานน้ำพริก
ค่ะน้ำพริกนะคะแล้วก็มี
เข้มข้นมาก
น้ำยากะทิค่ะ
น้ำยากะทิ
แล้วก็น้ำยาป่า
น้ำยาป่านี่มุดเข้าไปดูมุดเข้าไปดู
แกะ เอามือเข้าไปดูได้เลยก็ได้ค่ะ
นี่ น้ำยากะทิ
ค่ะ
นี่
น้ำยาป่า
แล้วขายแยกยังไงฮะสมมติว่าพอมาปุ๊บ
เป็นชามนะคะเนี่ยนี่มีชาม60ให้หน่อย
อืม
60 40ได้หมดเลย
แล้วแต่เรามาหลายคน
อันนี้ ใช่อันนี้ชามนี้60ชามนี้40ค่ะเส้น
60 ก็บอกน้องเขา
เส้นอันนี้20แล้วก็มี 30 50ได้หมดค่ะ
อืม เราก็สั่งเลือก
โน่นนี่คุณลุงกลับบ้าน
เอาตามจำนวนคนที่เรามา
ตามจำนวนที่เรามาค่ะหยิบได้
น้อยน้อยน้อยสุดก็จานเล็กจานกลาง
จานเล็ก 10 บาทก็มีแต่
เออ
มีในเคาน์เตอร์มีหมดค่ะ
ใช่เมื่อกี้ผมทาน10 บาทสองคนเหลือ
ค่ะ
ให้เยอะมาก
ค่ะเส้นเราทำเองเราให้เยอะค่ะ
เออใช่
ค่ะ
แล้วเราก็คิดตามนี้
คิดตาม
นอกจากขนมจีนมีเมนูอย่างอื่น
เมนูอย่างอื่นก็มีต้มยำปลาช่อนไร้ก้าง
อืม
เนื้อพุงไข่นะคะ
ครับ
แล้วก็มีแกงปลาลูกชิ้นปลากายได้ปลาช่อนได้
อืม ครับ
แล้วก็แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
สั่งกินสั่งกลับบ้านได้ทุกเมนูเลย
ได้หมดค่ะแล้วก็มีไก่ทอดที่คุณพี่บอกอร่อยมากแล้วก็มีทอดมันปลากาย
ใช่ใช่ เนี่ยไม่มีพุงจะใส่แต่ว่าเมื่อกี้ ต้มยำปลาช่อนชอบมากสั่งกลับบ้าน
ค่ะ
เมื่อกี้ติ๊กมาแล้ว
เราไร้ก้างค่ะ
ใช่เดี๋ยวขับถึงกรุงเทพแล้วเย็น
ได้ค่ะ
หุงข้าวร้อนๆ
ค่ะไปเวฟให้ร้อนๆหน่อย
เว็บร้อนๆแล้วหุงข้าว
ค่ะแต่วันนี้คุณพี่มาเย็นหน้าไข่น่าจะหมดเพราะว่าวันนี้ปลาไม่มีที่ซื้อ
อ๋อ ใช่วันหยุดยาวเนาะ
ค่ะ
นี่ฮะขนมจีน
อ่าริมแม่น้ำ
ริมแม่น้ำท่าจีนเนาะอันนี้ท่าจีน
ค่ะชาจีนหรือว่าที่รู้จักกันทั่วไปก็เรียกขนมจีนโพธิ์พระยา
อื
ขายประจำอยู่ที่ตลาดโพธิ์พระยา
ม ตลาดโพธิ์พระยาก็มีแต่ว่ามาทานมานั่งชิมบรรยากาศก็มานี่
ต้องมานั่งที่ริมแม่น้ำที่บ้านค่ะ
นี่ตรงนี้ริมแม่น้ำสวยงามมากนะ
ค่ะค่ะ แม่น้ำ
เกิดใครเข้ามาเขาจะโทรมาถามเส้นทางหรือว่าจะถามร้านเปิดร้านปิดปิดหรือยังรอหน่อยเบอร์
อยู่ในเพจอะค่ะเพจเดี๋ยวเจ้าของเพจ
อ่า เพจ เพจเข้าไปก็ชื่อนี้
ชื่อนี้เลยค่ะขนมจีนริมแม่น้ำค่ะเอาเบอร์เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่ให้เบอร์นะ
ขนมจีนริมแม่น้ำ อ่า <laughs> เผื่อเขาจะโทรมา
ค่ะค่ะ เบอร์มีซ่องเบอร์ที่จะโทรติดต่อกันอย่างนี้เอา086กันนะคะ
ครับ
0861627812อันนี้หนึ่งเบอร์นะคะแล้วเดี๋ยวมีหนึ่งเบอร์ค่ะเพราะว่าเรา
จ้า
จำเบอร์ไม่ได้
<laughs> เบอร์ตัวเองอะจำไม่ค่อยได้หรอก
เมื่อกี้เบอร์ตัวเองอันนี้เบอร์ลูก
ใช่ ใช่
0982634134
เมื่อกี้ผมขับรถมาจากชัยนาทผมก็โทรมาแหละ
เหรอคะเมื่อกี้เธอเบอร์ไหนคะ
เปิดวันนี้เปิดไหม ก็กดตามเพจไง
แต่ถ้าตามเพจก็มันมีทั้งสองเบอร์ค่ะ
เปิดเพจเปิดเพจแล้วก็มีเบอร์ก็กดรูปโทรศัพท์เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็มีคนรับว่าเปิดไหมออกเปิดเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวไอในเพจมันขึ้นมาพิมพ์ว่าวันนี้วันหยุดอาจจะ
เออ
ร้านอาจจะปิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโทรมาถามแต่ไม่ปิดนะไม่ค่อยปิดเนาะ
ค่ะ <laughs> ไม่ค่อยปิดหรอกค่ะแต่โดยมากก็เดี๋ยวพอหลังจากเทศกาลแล้วก็จะอาจจะหยุด
อ่าถึงได้บอกให้โทรมาถาม
ค่ะ โอ๊ตมาอธิบายเรื่องเพจให้คุณพี่หน่อยเดี๋ยวพี่
เออใช่
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ขอบพระคุณครับ จริงใจแค่ไหนบอกว่ามาถ่ายใหม่เดี๋ยวจัดให้ถ่าย นี่ แต่โทษทางนี้ไม่ได้หรอกผมมาสายเองอะ ตอนเช้านี่จะสวยงามอย่างนี้เลยเนาะ สวยพอคนตักนี่แหละ นี่เนาะ ตอนนี้ถ้าเกิดเขาจะเอากลับบ้านก็ตามนี้เนาะที่ติดไว้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตักไปแล้วก็ชั่งเอานะ
แต่ถ้าหยิบไม่เยอะเราไม่ได้คิดเงินนะคะพี่
แต่ ถ้าทานอยู่นี่ก็ตักไป
ใช่
ถ้าทานเหลือมีค้อนมีปรับไหม
มีบ้างค่ะ
มีบ้างนะถ้ามันเหลือเกินใช่ไหม <laughs> แต่ก็พยายามเหลือนิดเหลือหน่อยเราก็ไม่ว่ากัน โอเคนี่สวยงามมากฮะ
เอาผักกาดดองไหมคะ
ก็ อ๋อนี่ตักให้ผมเหมือนเนี่ย
ใช่
อ๋อขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ นี่ก็ซื้อไปฝากเขานั่นแหละฝาก FC มั่งฝากใครต่อใครบ้าง ให้น้องคนสวยมาตักให้นี่จะอร่อยเดี๋ยวมุ่งหน้ากลับกรุงเทพเลย
อืมใช่ค่ะ
แต่เสียดายอะอะไรนะต้
ต้มยำหมด
มยำหมด
ใช่ค่ะ
วันหลังต้องมากี่โมงไม่ผิดหวังนะต้มยำ
มาปกติก็ไม่มาได้ตลอดค่ะไม่หมดแต่ช่วงนี้ปลามันหมดหายาก
อ๋อปลาหายากวันหยุดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
น้ำขึ้นไหมตอนนี้ช่วงนี้เนาะน้ำเยอะอ๋อลงแล้ว
ลงแล้วค่ะปกติ ใช่ค่ะ
มีสูงกว่านี้ขอบคุณนะคะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ฮะก็โชคดีฮะเจอพี่จุนะตอนนี้เป็น FC ของเราแล้วก็เรียกพี่จุโดโดก็เรียกป้าจุเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ยินดี
แล้วก็ใครมา FC ช่องโดโด้พาเที่ยวมาก็มาบอกว่าเป็น FC ก็
มา ช่องโดโด้พาเที่ยวนะ
ติดตามมาก็ ป้าจุก็พี่จุก็จะดูแลเ
พี่จุจะดูแล
ค่ะ
ป็นอย่างดี
ได้ค่ะได้
เป็นอย่างดีเลยค่ะขอให้บอกนะคะ
มาครั้งนี้ก็ลดให้เราตั้งเยอะแยะนะ
อ่า
กินไปประมาณเป็นพันเนี่ยเก็บตังค์เป็นหลักร้อย <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะมาลุยครัวนะเพื่อนๆฮะที่บอกว่าขนมจีนที่เรา ทานไปเมื่อกี้ผมบอกว่าเฮ้ยรสชาติอันนี้เป็นรสชาติของทางสุพรรณเลย ของป้าจุเนี่ยเขาเป็นรสชาติ
แม่นะแบบไปซื้อไปฝากนะ
ของสุพรรณ เพราะฉะนั้นป้าจุอนุญาตให้ผมลุยครัวนะ
ได้ค่ะได้
ของเราลุยครัวพาทัวร์กินเที่ยว
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามเดี๋ยวเราจะมาลุยครัวขนมจีนโพธิ์พระยามีเคล็ดลับความอร่อยอะไรยังไงแต่วันนี้เสียดาย ไม่มีต้มยำปลาช่อนหมด
ปลาช่อนไม่ไทยอ่ะ
หมด
ทานไม่ทันมาไม่ทัน
เป็นเทศกาลเขาไม่จับปลา ซื้อสต็อกไว้เยอะแยะ
เทศกาล
ต้องมางวดหน้า
เอาไว้เดี๋ยวงวดหน้ามา
งวดหน้า
มี
งวด
เยอะ
ต้มยำปลาช่อน
หน้ามา
ค่ะ
ของ
นี่แหละ
เนื้อพุงไข่ไร้ก้าง
สุพรรณเนี่ย ใช่ใช่ใช่อร่อยมาก
แล้วเราก็จะมาลุยครัว
ค่ะ
ไปเจาะครัวป้าจุจะทำ
ขนมจีนบีบเอง
ขนมจีนให้ดู
ค่ะ
ขนมจีนป้าจุ
ใช่
ขนมจีนเขาบีบเอง
บีบเองนะคะเพื่อนๆมาได้เลยนะคะขนมจีนโพธิ์พระยา
เพื่อนๆ
ค่ะ
ป้าจุนะคะมาได้เลยค่ะ
ครับ ติดตามนะครับ
บอกได้เลยว่ามาจาก FC โดโด้พาเที่ยวนะคะป้าจุยินดีบริการและลดให้
ค่ะ
โอเคค่ะ
อันคลิปนี้คงเท่านี้นะครับพี่โดครับฝากอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ฝากอะไรฝากอะไร
ฝากอะไร
ฝากกดติดตามใครๆกดไลค์ไปเลย
ร้านป้าจุ
ร้านประจุด้วยนะคะ
ขนมจีนริมแม่น้ำ
ครับ
โอเคครับ
แม่น้ำท่าจีน
โอเคครับขอบคุณครับก่อน
นั่นเอง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
bye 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 bye
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ป้าจุขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะขอับคุณ
บสวัสดี
ขอบคุณค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้กลับบ้านแล้ว แล้วเดี๋ยววันไหนโอกาสเหมาะๆนะจะมาลุยครัวที่นี่เพื่อนๆคอยติดตามนะครับป้าจุให้สัญญาแล้ว
ขอโทษ มา
เราจะมาดูสูตรเด็ดเคล็ดลับ ความอร่อย
เกินไป
ขนมจีนสไตล์สุพรรณ
บอกเลยรู้ไว้
บ้านผมนี่แหละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.